งิ้วเป็นศิลปะการแสดงเพื่อความบันเทิงที่มีอายุมากกว่า 5,000 ปี จุดเริ่มต้นของงิ้วเริ่มขึ้นช่วงรัชสมัยจิวหรือเลียดก๊ก เนื้อหาของการแสดงมักเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เสียส่วนใหญ่ แรกเริ่มเดิมทีจะมีนักแสดงอยู่ไม่กี่คน และจะแสดงให้กับองค์จักรพรรดิได้ชมแบบสั้นๆ หลังจากนั้นการแสดงงิ้วก็ได้มีการพัฒนา ดัดแปลง และแก้ไขเรื่อยมา จนกระทั่งในราชวงศ์ถัง พระเจ้าถังเสวียนจง ทรงโปรดปรานและให้การสนับสนุนงิ้วเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงประพันธ์บทขับร้องและสอนงิ้วให้กับข้าราชบริพารด้วยพระองค์เอง ว่ากันว่าบางครั้งพระองค์ได้ลงไปเล่นงิ้วกับลูกศิษย์ นับได้ว่าพระเจ้าถังเสวียนจงทรงเป็นผู้ริเริ่มด้านศาสตร์งิ้วจีนเลยก็ว่าได้ จากเดิมที่มีการแสดงแค่ในวัง ก็ได้เริ่มแพร่หลายกระจายสู่ชาวบ้าน ชาวพื้นเมือง และชาวนา จนในสมัยราชวงศ์หยวน ชาวมองโกเข้ายึดแผ่นดินจีน ทำให้เรื่องราวที่แสดงในงิ้ว มีการแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างชาวจีนกับชาวมองโก และเรื่องของอำนาจจากต่างชาติเพิ่มเข้าไป ยุครุ่งเรืองถึงขีดสุดของงิ้วคือยุคสมัยราชวงศ์ชิง ในสมัยพระเจ้ากวงสูเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งงิ้วได้แพร่หลายทั่วประเทศจีน มีตระกูลข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คณะงิ้วหลายเจ้า อาชีพนักแสดงงิ้วได้รายได้ดีมาก จึงทำให้คนหันไปฝึกงิ้วเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากนั้นงิ้วก็ได้เริ่มตกต่ำ เนื่องจากคนตระกูลชั้นสูงและผู้มีอำนาจในราชสำนักไม่นิยมหรืออุปถัมภ์คณะงิ้วเพิ่มเติม งิ้วตกต่ำถึงขีดสุดในช่วงที่ไป๋ฮูหยิน ภริยาตระกูลฟั่ง ผู้ที่มีคณะงิ้วในครอบครองเกือบ100คณะได้เสียชีวิตลง ส่งผลให้นักแสดงงิ้วจำนวนมากว่างงาน อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบให้วงการงิ้วซบเซาก็คือ การสวรรคตของพระนางซูสีไทเฮาและพระเจ้ากวงสู เนื่องด้วยทางราชการสั่งงดการบันเทิงทั่วทั้งประเทศเป็นเวลา 200 วัน ทำให้คณะงิ้วหลายคณะต้องปิดตัวลงเนื่องจากขาดรายได้ ประเภทงิ้ว ประเภทงิ้วแบ่งคร่าวๆเป็นสองประเภทคือ งิ้วหลวง และงิ้วท้องถิ่น งิ้วหลวง หรือที่ภาษาจีนกลางเรียกว่าจิงจุ้ย ที่แปลว่างิ้วปักกิ่ง ถือเป็นงิ้วประจำชาติ โดยมีวิวัฒนาการมาจากงิ้วท้องถิ่นฮั่นจุ้ย และเอาท่าทางกับทำนองเพลงมาจากงิ้วคุนเชียงและชิงเชียงเป็นหลัก ก่อนจะนำเพลงพื้นบ้านอีกหลายเพลงมาดัดแปลง ตัวนักแสดงต้องมีความชำนาญและฝึกฝนอย่างหนัก ว่ากันว่าต้องใช้เวลากว่า 6-7 ปี กว่าที่จะได้มีโอกาสขึ้นแสดง งิ้วปักกิ่งถูกยกให้เป็นงิ้วหลวง เนื่องจากเป็นงิ้วที่มีคุณสมบัติเป็นตัวแทนงิ้วจีนมากที่สุด ทั้งที่มีอายุเพียง 200 ปี เรื่องที่งิ้วปักกิ่งเล่นมีหลายประเภท ได้แก่ เรื่องประวัติศาสตร์ ความรัก เทพนิยาย นิทาน โดยมีเนื้อหามาจากวรรณคดี นิทานพื้นบ้าน งิ้วท้องถิ่น หรือที่ภาษาจีนเรียกว่า ตี้ฟางชี่ มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นพื้นบ้านของชาวเมืองท้องถิ่นนั้นๆ เมื่อมีการแสดงใหม่เข้าในเมือง ชาวบ้านก็จะหยิบมาดัดแปลงกัน และไม่เคร่งแบบแผนอย่างงิ้วหลวงนัก นักงิ้วที่เป็นที่รู้จักกันในไทยส่วนใหญ่จะเป็นงิ้วท้องถิ่นทางตอนใต้ ได้แก่ งิ้วฮกเกี้ยน งิ้วแต้จิ๋ว งิ้วไหหลำ และงิ้วกวางตุ้ง งิ้วฮกเกี้ยนเป็นงิ้วที่เก่าแก่ที่สุด และมีการรักษาแบบแผนดั้งเดิมไว้ทุกประการ ได้รับการยกย่องว่าเป็นฟอสซิลที่มีชีวิตของงิ้วหนันซี่ ตัวอย่างงิ้วฮกเกี้ยนได้แก่ เรื่องรักของเฉินซานกับอูเหนียง เป็นต้น งิ้วแต้จิ๋ว งิ้วแต้จิ๋วโดดเด่นด้านการสื่ออารมณ์และทำนองเพลงที่อ่อนหวาน อีกทั้งตัวตลกของงิ้วแต้จิ๋วมีลูกเล่นกับประเภทที่หลากหลายด้วย ตัวอย่างของงิ้วแต้จิ๋ว เช่นเรื่องตำนานผินผีผา เป็นต้น งิ้วไหหลำ งิ้วไหหลำเป็นงิ้วท้องถิ่นมณฑลไหหลำ ใช้ภาษาไหหลำในการแสดง เรื่องที่แสดงส่วนมากมาจากประวัติศาสตร์กับนิทานพื้นบ้าน ตัวอย่างงิ้วไหหลำเช่นเรื่อง จางเหวินซิ่ว เป็นต้น งิ้วกวางตุ้ง งิ้วกวางตุ้งแพร่หลายในเขตมณฑลกวางตุ้ง โดยเทคนิคกับอารมณ์การแสดงนำมาจากภาพยนตร์ ซึ่งจะมีรูปแบบเรียบง่ายสมจริง ตัวอย่างงิ้วกวางตุ้ง เช่นเรื่อง ชะตากรรมของโตเอ๋อ เป็นต้น ตัวละครหลักและบทบาทในการแสดงงิ้ว ตำแหน่งบทหลักๆ จะมี 4 บทได้แก่ ตัวละครชาย ตัวละครหญิง ตัวหน้าลาย และตัวตลก แล้วจึงแบ่งย่อยไปตามอุปนิสัยอีกที ตัวละครชาย 4 แบบ พระเอกแก่ เล่าเซิง เป็นตัวละครชายที่มีอายุมาก ไว้หนวดเครา มักเป็นข้าราชการ คนในตระกูลสูง หรือเกษียณจากราชการแล้ว ท่าทางดูมีภูมิฐาน สง่าผ่าเผย และดูมีความน่าเลื่อมใสแก่ผู้ที่ได้พบเห็น พระเอกหนุ่ม เสี่ยวเซิง เป็นตัวละครพระเอกหล่อ ใบหน้าเกลี้ยงเกลา และแต่งตัวสะอาดสะอ้าน มีท่าทางเรียบร้อย การเจรจาขับร้องจะใช้เสียงสูง พระเอกนักรบ อู่เซิง เรียกสั้นๆว่าพระเอกฝ่ายบู๊ นักแสดงจะมีความสามารถด้านการต่อสู้สูง ท่าทางการแสดงจะมีความโลดโผน อีกทั้งยังมีการนำฝีมือวิทยายุทธมาประกอบ พระเอกฝ่ายพลเรือน เหวินเซิง เรียกสั้นๆว่าพระเอกฝ่ายบุ๋น นักแสดงจะไม่มีการแสดงอย่างโลดโผน แต่จะมีการขับร้องที่ทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำได้หลายทำนอง ตัวละครหญิง 5 แบบ นางเอกเรียบร้อย ชิงอี้ มีบทบาทเป็นแม่บ้านที่ดี ภรรยาที่ซื่อสัตย์ หรือเป็นบุตรีที่เชื่อฟังบิดามารดา จะเน้นที่การขับร้องเป็นส่วนใหญ่ การขับร้องจะต้องสดใสและชัดเจน การทอดเสียงต้องเป็นไปอย่างเนิบๆ และมีการขึ้นเสียงลงเสียงอย่างเป็นระบบ นางเอกที่มีชีวิตชีวา สนุกสนาน และเหลวไหล หัวตัน เป็นหญิงสาวที่มีชีวิตชีวา สดใสร่าเริง และสนุกสนานไปวันๆ การแสดงของตัวละครจะเน้นที่การแสดงออกเป็นสำคัญ ต้องแสดงออกอย่างสง่าผ่าเผย การเคลื่อนไหวในทุกลีลาจะต้องมีชีวิตชีวา มีการเล่นตา เล่นหูอยู่ตลอดเวลา ต้องขับร้องและเจรจาโดยใช้น้ำเสียง เสียงระดับกลาง ไม่สูง ไม่ต่ำ และจะต้องมีเสียงที่ดี บทนี้รวมไปถึงสาวใช้ติดตามตัวคุณหนูด้วย นางเอกที่มีอารมณ์ขันน่าชิงชัง ไฉต้น จะมีลักษณะคล้ายนางเอกฮัวตัน แต่นางเอกประเภทนี้จะแสดงอารมณ์ขบขันและน่ารังเกียจ การเดินของตัวละครจะเดินแบบมีพลัง นัยน์ตาเจ้าเล่ห์และกรอกไปมาแสดงให้เห็นถึงความมีมารยาและพิศวงรอบด้าน นางเอกที่มีฝีมือด้านการต่อสู้ป้องกันตัว นางเอกสายบู๊ อูตัน เป็นบทบาทนางเอกที่มีพลังและความเก่งกาจ ในขณะเดียวกันก็มีความงามแฝงอยู่ เป็นตัวละครที่มีลีลาท่าทางพริ้วไหว ว่องไว เพราะตัวละครจะมีบทบาทในการต่อสู้ในสงคราม ซึ่งแสดงได้ยากที่สุด นางเอกชราที่มีอายุมาก เล่าตั้น บางครั้งนางเอกชราต้องถือไม้เท้าออกมาด้วย เพื่อความถึงบทบาท บทบาทนี้จะต้องแสดงอย่างเรียบๆ ดวงตาโรยลาบ่งบอกถึงความชรา อีกทั้งไม่แต่งหน้าฉูดฉาด การขับร้องบทนี้ต้องใช้น้ำเสียงเรียบๆ สม่ำเสมอ และต่ำกว่าตัวละครอื่น ตัวละครหน้าลาย ผู้แสดงในบทหน้าลายจะต้องตกแต่งใบหน้าด้วยสีสันในลักษณะต่างๆ จะต้องมีรูปร่างล่ำสัน ตัวใหญ่ มีน้ำเสียงห้าว แสดงออกถึงความมีอำนาจ ส่วนลีลาการเดินบนเวทีต้องมีความสง่าผ่าเผย แบ่งได้เป็น2ประเภท ได้แก่ หน้าลายฝ่ายพลเรือนหรือฝ่ายบุ๋น เหวินจิ้ง และหน้าลายฝ่ายทหารหรือฝ่ายบู๊ อูจิ้ง ตัวละครตลก ตัวตลกจะต้องแสดงเพื่อเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชม ดังนั้นลวดลายที่เขียนไว้บนหน้าจะเป็นลวดลายที่แปลกตาและมีสีสด จมูกจะมีสีขาว ตกแต่งด้วยเส้นสีดำ ซึ่งลวดลายที่นิยมเขียนที่สุดได้แก่ รูปผีเสื้อ บทบาทของตัวตลกแบ่งได้ดังนี้ ตัวตลกผู้หญิงหรือโฉตั้น และตัวตลกผู้ชาย โฉ การแต่งหน้างิ้ว ในอดีตนั้นไม่มีการแต่งหน้าในการแสดงงิ้ว เพราะในสมัยก่อนจะใช้หน้ากากหนังที่วาดลวดลาย สีสันจัดจ้านและฉูดฉาด เพื่อเรียกความสนใจจากผู้ชม แต่ในภายหลังมีการเลิกใช้หน้ากาก เปลี่ยนมาใช้การแต่งหน้าแทน การแต่งหน้าตัวละครชายมี3ประเภท 1. แต่งหน้าขาวแบบธรรมดา เป็นการแต่งหน้าแบบเรียบๆ ไม่มีการเสริมหรือแต่งสีสันอะไรมากมาย 2. การแต่งหน้าแบบตัวหน้าลาย การแต่งหน้าในรูปแบบนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันอย่างมากในการวาด สีที่ใช้สามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยของตัวละครได้ 3. แต่งหน้าแบบตัวตลก การแต่งหน้าจะเป็นแบบธรรมดา แล้วจึงเน้นสีขาวที่ตรงปลายจมูก รอบเบ้าตาทั้งสองข้างมีการเสริมหรือแต่งหนวดเคราให้ดูแปลก จะได้ดูตลก การแต่งผมของตัวละครชายมีสองแบบ 1. การแต่งผมแบบใส่หมวกยศ คือการพันผ้าดำรอบหน้าผาก แล้วค่อยม้วนผม จั้ง หรือถักเปีย มั่งปี่ แล้วจึงใส่หมวกยศ 2. การแต่งผมแบบใส่หมวกสามัญ คือการเอาผ้าดำมาพันรอบหน้าผาก แล้วจึงใส่หมวกเลย ไม่ต้องม้วนผมหรือถักเปีย ในกรณีที่เป็นเด็กให้ทำผมเกล้าจุกสองข้าง การแต่งหน้าตัวละครหญิงแบ่งสองแบบ 1. การแต่งหน้าขาวธรรมดา เน้นสีขาว มีการทาแป้ง เขียนคิ้ว ทาลิปสีต่างๆ เพื่อให้ดูสวยงาม 2. การแต่งหน้าตัวตลกหญิง มีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวละครชายที่เป็นตัวตลก การแต่งทรงผมของตัวละครหญิงมี3แบบ 1. แบบชูต้าโถ แบบแรกนี้เป็นแบบเกล้าม้วยไว้ที่กระหม่อม ด้านหลังปล่อยผมยาว โดยแบ่งปอยสองปอยมาพาดไว้ด้านหน้า 2. แบบกูช่วงโถ ทรงผมประเภทนี้สำหรับงิ้วปักกิ่ง เหมยหลานฟ่านเป็นผู้คิดค้น โดยดัดแปลงมาจากภาพสาวงามต่างๆในสมัยโบราณ เพื่อใช้กับงิ้วเรื่องใหม่ๆที่แต่งกายด้วยชุดโบราณ แต่สำหรับคนไทยน่าจะชินตากันอยู่แล้ว เพราะนางเอกงิ้วแต้จิ๋วรวมถึงงิ้วในตอนใต้มักทำทรงแบบนี้ 3. แบบชีโถ มีเฉพาะงิ้วบางประเภท โดยเฉพาะงิ้วปักกิ่ง เพราะเป็นทรงผมแบบชาวแมนจู ตัวละครที่ทำทรงผมนี้คือตัวละครต่างเผ่าที่ไม่ใช่ชาวฮั่น